การกลับมาของคุณทักษิณชินวัตรนะครับก็เป็นแรงกระเพื่อมทางการเมืองเนาะล่าสุดทางพรรคก้าวไกลก็ออกแถลงมาแล้วว่ารัฐบาลเนี่ยต้องอำนวยความยุติธรรมให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนอย่าไปเลือกปฏิบัติเพราะมันจะทำให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยเสื่อม ประมาณนี้ ก็คืออย่าไปเลือกให้คุณทักษิณเนี่ยรับความยุติธรรมเพียงคนเดียว ทุกคนควรจะได้รับความยุติธรรมเหมือนกันและจุดเริ่มต้นของกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดก็คือสิ่งที่เขาเสนอไปล่าสุดนั่นก็คือ กฎหมายนิรโทษกรรมทีนี้เนี่ยไอ้พรบนิรโทษกรรมเนี่ยรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยแต่ละพรรคแต่ละร่างที่เสนอไปไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนของพรรคก้าวไกลหรือของพรรคเพื่อไทยเนี่ยรายละเอียดมันแตกต่างกันนะครับ ถามว่า มันก็นิรโทษแหละแต่ นิรโทษทางการเมืองแต่ว่ามันมีเงื่อนไขอันนึงนะครับที่มันเป็นความเห็นต่างเลยณปัจจุบันนั่นก็คือว่าจะรวม คนที่โดนประมวลกฎหมายอาญามาตรา112หรือไม่ ลงไปในนั้น คือ อันนี้นะก็คือบางคนเนี่ยเขาก็มองว่าเอ้ย ไอ้เคสล่าสุดที่เกิดขึ้นกับตะวันเนี่ยนี่ไงมันคือความขัดแย้งของการมีประมวลกฎหมายอาญามาตรา112เพื่อคุ้มครองสถาบันถ้าเรายกเลิกหรือมีการนิรโทษกรรมไปเนี่ยมันก็จะทำให้สังคมเนี่ยเกิดความกระด้างกระเดื่องแล้วก็ เอ้ามันจะยังไงล่ะนู่นนี่นั่นก็พฤติการเป็นแบบนี้ ทีนี้ทางพรรคก้าวไกลเองเขาก็บอกว่าเอ้า อยู่จะมาเลือกไม่ได้นะหรือภาคประชาชนก็บอกเอ้า ตอนที่พวกเธอ เป็นกลุ่มคอมมิวนิสต์ในใจอะไรเข้าป่งเข้าป่าไปก็เขานิรโทษ112ให้ก็เลยออกมาเติบโตเป็นรัฐมนตรีอะไรเธอจะมาลงมาลืมตอนนี้จะไม่เห็นด้วยซะงั้นตอนตัวเองได้มา ก็ทำไมไม่คิดบ้างล่ะว่าอย่างนี้อ่ะก็มองต่างมุมกันไปทีนี้เนี่ย ก็นี่แหละ ประเด็นหลักๆเลยเนี่ยไอเรื่องของนิรโทษกรรมเนี่ยมันเข้าสภาก็จะมีกรรมาธิการที่นี้เนี่ยแหละมันจะมีการถกเถียงกันแล้วว่าตกลงเนี่ยนิรโทษกรรมมันจะรวมหรือไม่รวมแล้วใครจะรอดบ้างไม่รอดบ้างคดีทุจริตต่างๆนะ แต่มันก็คงไม่ได้ไปถึงแบบสุดซอยหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสังคมก็อุดมปัญญาตื่นรู้กันแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยการออกมาชุมนุมประท้วงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันก็ ไม่ได้เกิดประโยชน์ ลังแต่จะทำให้ประเทศชาติแช่แข็งหยุดชะงัก อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า อำนาจก็คงไม่ได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดขนาดนั้นเพราะรัฐบาลเนี่ยไม่ได้เป็นรัฐบาลแบบ โหวตคนเดียวผ่านเนี่ยเหมือนสมัยโบราณอ่ะ สมัยก่อนเพื่อไทยเนี่ยเขาผ่านกฎหมายเขาผ่านทุกตัวนะเขาเชิดเลยเพราะเขาแลนสไลด์ซุปเปอร์แลนสไลด์มีของคุณทักษิณได้เท่าไหร่อ่ะ รอบนั้นนะ300กว่านะ อยู่คนเดียวเลยไม่ต้องมีใครมาร่วมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยสมัยนู้นนะ ประมาณนั้นแหละ ทีนี้ก็ต้องมาดูนะครับว่า กฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยจะออกมาเป็นในลักษณะแบบไหน แล้วใครจะได้บ้างตกลงจะรวมหรือไม่รวมม.112 หรือจะเลือกบ้างหรืออะไรยังไงอ่ะ มันก็มีนัยยะอยู่ เคสคุณทักษิณเนี่ย